คำใหญ่ๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้แขกรับเชิญมาค่ะ ได้อันยายเพิ่นมากินนำค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยายแท้ๆของหนูเลยค่ะพี่น้อง กินกับ มื้อนี้ได้เมนูตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งแบบลาวๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ กับแกงอ่อมหอยขมค่ะพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด สีแบบเป็นตาแซ่บค่ะขนาด ผักมื้อนี้ก็หลายคือเก่าจ้ะ มีผักชีลาว แล้วก็อันมีผักบุ้ง มีผักสลัดจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีบักเขือ มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆค่ะ ไป เจียเลยอะ กินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวอยู่ทางใต้ค่ะพี่น้อง หิวข้าวแฮงแล้ว จำเลย บรรยากาศดีๆจ้ะมื้อนี้ก็ พายายเพิ่นมาถ่ายนำมื้อนี้ มันจ่มอยากกินตำบักหุ่งนำ <laughs> กินกับผักบ้านๆจ้ะมื้อนี้ก็ แซ่บจ้ะ บัดสลัดยะ อยู่ทางใต้ ตำบักหุ่งนัวๆ ขออนุญาตจุบหอยเลยจ้ะเด้อมื้อนี้ ขอโทษขออภัยนำจ้ะ
อันตุตะเนี่ยบุญจุดๆอ่ะ กำลังตัวเชียว
ก็เลยนะเด้อยะ เมียวตะปูด บาด กินหอย อันหอยขมมันต้องดูดแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องเนาะ มันจั่งได้อรรถรส สุดยอด คำใหญ่ๆ
อดหน่อย
ผักบุ้งบ่ ผักบุ้งจ้ะ มันด่ามาผักบุ้ง ตำแบบลาวๆ บ้านๆ พอดีว่าอันน้าเพิ่นเอาหอยมาฝาก ก็เลยอันคิดอยากแกงอ่อมหอย ไปเจิมบนน่ะแกตะบุญ พอดียีใส่เถอะอ่อนกะหลอกอะ ครับ กินข้าวมันต้องผักหลายๆ นะจ๊ะพี่น้อง มากินผักหมดบ้านนะ แฮ่งยายหนูแฮ่งมากินผัก ผู้เฒ่าเนาะ ติดออกมาเลย เช็ดก่อน แซ่บคักขนาด จะเรียกเหรอ
มันก็ว่ามันออก
<laughs> ลีนลืมอันเอาไม้จิ้มมา แซ่บ แอมบะยะ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บเนาะ
อร่อย
เนี่ย ซองเนี่ย แบบว่าพี่น้อง ข้างหลังที่เห็นเป็นท่อน้ำ ท่อน้ำสางลุงจ้ะ อยู่หน้าเนาะ ขุดน้ำสางใส่ มากินแซ่บๆ บรรยากาศดีๆ มาเด้อเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลบ้านไกลซ่อง มาแซ่บๆ เหมือนกันจ้ะ ให้กินบ้านเฮาเนาะ คนอยู่ในเมืองในกรุงจั่งซี้ เห็นก็สิคิดฮอดบ้าน บางสิ่งบางอย่าง อยู่ในเมืองมันก็บ่มีเนาะ ยายเพิ่นสิบ่กินอ่อมหอยนี่พี่น้อง เพราะว่าบ่มีอันไม้ ลืมเอาไม้มา แซ่บ ปาด อ่อมใส่ผักชีลาวจ้ะ เรียงดอยอะ
อ๋อ
ตั้งหน้าตั้งตากิน บอกเพิ่นว่าประมาณอันช่วงแลงๆ สิพาไปถ่ายคลิป เพิ่นก็เลยบ่ได้กินข้าว ถ้าอันมากินถ่ายคลิปนะจ๊ะพี่น้อง บัดนี้อยากได้บัดนี้
ยัง
แม่บ่เจาะเลยไกลแล้วนะ
เปาะเปาะมาตัวนั้นเบะ จะเงียบเสียวเสียวหมด
ห้องไห้เปาะ
เปาะ
บ่อับเยอะแต่ละ
บ่นักสั่งโลดไปไต่ต้นไม้ดองช่วย
โลมแหละ ก็มาให้โลละ 50 เด้อหนู
มันน่าก็ 50 ก็มันน่ะ 50
บ่
เอายอดไอ้เสียง
แต่
บ่กินบ่
มันอัพมันบอกกูจะขึ้นรถ
งูปุดคุณให้ปะ
กินเพื่อน เดือนอัพเนี่ยอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผู้เฒ่าพามากระบกขายครับพี่น้องค่ะ แอลมอนอีสาน บุญหอยอยู่จับจับอยู่
หมุนเก็บไปอันทุบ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 
กินหอยเนาะ มันต้อง
หาลงเต็ม
ลืมเอามา ไปเสียเธออดแต่แม่นเปิดเปิดเลย ก็เล่น ผักก็ผักปลูกเองจ้ะ ยกเว้นอันผักสลัด สลัดแก้วบุหรือสลัดอีหยังเนี่ย มันก็จำบ่ได้ บ่ได้ปลูก นอกนั้นก็คือปลูกเองหมดเลย ผักปลอดสารพิษ
อร่อย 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 แซ่บ
มากินบ้านเฮา ถึงสิบ่หรูหราแต่ก็แซ่บค่ะพี่น้อง ให้กินกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้ แซ่บคักเลย หอยก็โตอ้วนดีคักจ้ะพี่น้องเบิ่ง เห็นอยู่บ่ โตใหญ่ๆ ใส่ผักชีลาว ผักอีเลิศหอมๆ จ้ะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะจ๊ะพี่น้อง กินแซ่บเนาะ แซ่บหลาย พุ้นน่ะ หัวโตอ้วนๆ จ้ะ แซ่บคัก กินไปกินมาผู้เฮ็ดกับเผ็ดคือกัน ปาด ยกเยอะแล้ว
จะให้มันนะ กินนะ
แล้วมันก็ได้มา แล้วมันก็โตะเยอะเนาะ ก็โตะสีเขียวกัน ลองนะ ครับ แกงใส่น้ำใบยะนาง ใส่ข้าวเบือ นัวๆ แต่ว่ามื้อนี้แบบบ่ได้เฮ็ดให้มันแบบเหนียวแฮง เพราะว่าอยากซดน้ำจ้ะ อู้ พุ้นน่ะพี่น้อง ใส่ผักชีลาว ผักอีตู่หอมๆ จ้ะ แซ่บ ปาด เอาละ มากินผักสลัด ปาด ทางนี้ก็สายซดคักจ้ะพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี แกงหอยนะก็ได้
<laughs>
โอ้ย โอ้ย แซ่บ ยายละกินคัก แซ่บ แซ่บ แซ่บ
คลิปอาจสิยาวแน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กินข้าวแซ่บค่ะพี่น้อง
หอยก็แซ่บ หมูก็อร่อย กินกับผัก โอ้ย
แซ่บเนาะ เผ็ดอยู่จ้ะ แต่ก็แซ่บดี ปาด ซดจนน้ำอันสิเหลือก้นถ้วยแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงอ่อมหอย สมกับที่แบบว่าอยากกินมาแบบหลายมื้อแล้ว ว่าได้อย่างก็ใส่อยู่นะ อิ่มแล้วเนี่ย ให้ยายเพิ่นกินก่อนจ้ะ ซดคักปานนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่อันข้าวคำบักใหญ่ปานนี้สิบ่อิ่มได้จั่งใด บักหุ่งกะเหลือบ่
พี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วนี่ อันนี้คำสุดท้ายเด้อ เผ็ดก็เผ็ด
กินก่อน
คำสุดท้าย
หนูอิ่มแล้วจ้ะ
แซ่บ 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 อร่อย
มาเลยปัวย่อ นั่นแหละค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็กินแกงอ่อมหอยกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะ กินกับยายนะคะ น้อง บรรยากาศดีๆ ค่ะพี่น้องคะ แนวกินบ้านๆ แต่ความแซ่บในระดับภัตตาคารเลยค่ะพี่น้องคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณค่ะ